สวัสดีค่ะ เรียนภาษาเยอรมันกับ Laksamee Gehen wir einkaufen? Gehen wir einkaufen? แปลว่าพวกเราไปซื้อของกันไหม Gehen wir einkaufen? อีกครั้งนะคะ Gehen wir einkaufen? ก็คือเราถามว่าพวกเราถามเช่นเออเราถามว่าเราอะจะไปซื้อของกันไหมนะคะ ประโยคนี้เราก็เหมือนเราอยู่กับสามีเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ใช้ประโยคนี้พวกเราเราจะไปซื้อของกันไหม Gehen wir einkaufen? ลองเอาไปพูดดูนะคะ ประโยคง่ายๆ แต่ว่าเราใช้ให้มันถูกต้องเนาะถูกต้องตามหลักแกรมมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน Gehen wir einkaufen? โอเค Tschüss.